บรรพบุรุษนักรบไทยได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องเอกราชของผืนแผ่นดินไทย ให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้ วีรกรรมสำคัญที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยเหนืออริราชศัตรู ปรากฏพระเกียรติยศแผ่ไพศาล และเกียรติภูมิของกองทัพไทยได้เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ ด้วยเหตุนี้จึงยึดถือให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ปัจจุบันสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีความซับซ้อนหลากหลายมิติ ส่งผลให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ อาทิ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง อาชญากรรมข้ามชาติผิดกฎหมาย ภัยคุกคามทางไซเบอร์ การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การแพร่ระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่ เกิดเป็นภัยคุกคามแบบผสม Hybrid Threats กองทัพไทยจึงมุ่งพัฒนาขีดความสามารถให้สอดคล้องกับภัยคุกคาม รวมถึงเสริมสร้างศักยภาพตามหลักการสงครามสมัยใหม่ ที่มีการปฏิบัติการใน ห้า มิติได้แก่ ทางบก ทางทะเล ทางอากาศ ไซเบอร์ และอวกาศ เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งเอกราช ความมั่นคงของรัฐ และผลประโยชน์ของชาติ รวมถึงดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และความสงบสุขของประชาชน โดยมีพันธกิจที่สำคัญประกอบด้วย การพิทักษ์รักษาปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวไทย โดยให้ความสำคัญสูงสุดกับการถวายความปลอดภัย การสนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน การสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมถึงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญต่างๆ โดยได้จัดพิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรัชสมัยปัจจุบัน การป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติ ได้จัดและวางกำลังเพื่อป้องกันชายแดน ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ ตั้งแต่ยามปกติ รวมถึงบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ในการสร้างบรรยากาศแห่งความสันติสุข รวมถึงสนับสนุนการค้าและการท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดน เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนพัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะภัยคุกคามทางไซเบอร์ และภัยคุกคามจากเทคโนโลยีอุบัติใหม่ การรักษาความมั่นคงของรัฐ ได้สนับสนุนการแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติอย่างต่อเนื่อง อาทิ ปัญหายาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงพัฒนาขีดความสามารถในการป้องกันและตอบโต้สถานการณ์วิกฤต เพื่อให้มีความพร้อมในการแก้ไขสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชน อาทิ การอพยพคนไทยจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังได้ดำรงความต่อเนื่องภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม เพื่อส่งมอบพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชน ซึ่งปัจจุบันดำเนินการเสร็จแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร การเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ โดยมุ่งเน้นการเคารพหลักสากลระหว่างประเทศ และการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่สำคัญอาทิ การแลกเปลี่ยนการเยือน การประชุมภายใต้กรอบความร่วมมือต่างๆ ความร่วมมือด้านการฝึก รวมถึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลกที่สำคัญได้แก่ การส่งกำลังกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในกรอบของสหประชาชาติ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน โดยปัจจุบันดำเนินการต่อเนื่องเป็นผลัดที่ ห้า การพัฒนาประเทศ ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ และช่วยเหลือประชาชน มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคง ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดี บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ในการบริหารจัดการที่ดินที่อยู่ในความดูแลของกองทัพ ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนได้เข้าช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ อาทิ เหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งในระยะต่อไปจะมุ่งเสริมสร้างขีดความสามารถการบริหารจัดการภัยพิบัติ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้กองทัพไทยขอยืนยันความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ เพื่อดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน รวมทั้งจะเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง ให้พร้อมเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทุกมิติ และทุกระดับความรุนแรง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป